สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเนาะสบายดียามแรงๆเด้อ สบายดีเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็ ใหญ่เบิดแล้วพี่น้อง ตัวที่บ่าวแพงปลูกไปตอนนั้นใหญ่เบิดแล้วมาบัดนี้ งามคักพี่น้องเอ้ย เริ่มเขียวขึ้นแล้ว สิพาชมสวนเนาะพี่น้องเนาะพัด พาชมผักชมหญ้าบัดนี้ผักปลอดสารพิษของบ่าวแพง ใหญ่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย งามพร้อมเขียวอำลำ อำลำครับ นี่ก็บ่าวแพงก็ปลูกใหม่ นี่ตั้งชายปลูกใหม่ เนาะ เขียวอำลำขึ้นมาใหญ่เบิดแล้ว สบายดีเบิดสุขุสุคนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อสบายดี ถั่วกะยังเป็นหมากบ่ถอยพี่น้อง ถั่วนี่ก็ว่าสีเศร้าเป็นแหละยังเป็นขึ้นมาบ่ถอย พาเลาะพาชม ส้มนำกินนำพี่น้อง ถั่ว จนสิฮอดสงกรานต์แล้วยังได้กินอยู่พี่น้อง หมักถั่วสามข้าง หมักถั่วสามคู่ หอมบ่แพงก็ ตัดเลยๆเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ ตัดให้ปลาเมาขันสมแบ่งกันกิน โอ้บ่าวแห้งก็แก่แล้ว ยายอ้วนบ่ได้ไปขาย แก่เบิด ถั่วปลูกใหม่บ่แพงกะ เริ่มใหญ่เริ่มงามมัน ถั่วไร้ข้างเนาะพี่น้องเนาะบ่มีข้าง บ่มีข้าง กำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกยายอ้วนกำลังเห็ดกินพี่น้อง หนีไปหลายมื้อ กำลังป่งเขาแบะพี่น้องเป็นหมากแล้วบัดนี้ โอ้ หลายพี่น้อง ไปเบิ่งหมักถั่วข้างของบ่าวแพงบัดนี้ อันนี้หมักถั่วบ่มีข้างพี่น้อง ไปเบิ่งหมักถั่วมีข้าง แตงก็กำลังขึ้นข้างพี่น้อง งามหลายพี่น้องเอ้ย หาชม มักถั่วแหละ กำลังขึ้นขางพี่น้อง งามงาม สวน งามหลาย เดี๋ยวอีกบ่นานนะพี่น้องคงสิได้เห็นหมากสับลาบ จักสิดกส่ำตัวเก่าหรือบ่นะพี่น้องเนาะ อยู่ไร่อยู่นาปลูกผักปลูกหญ้า ใช้ชีวิตแบบพอเพียงพี่น้อง นี่ก็ป้าตัวพี่น้อง กำลังเขียวกำลังงาม งามคักงามแน่พี่น้อง ใส่ตะพุ่นเนาะใส่ตะพุ่นขี้งัว บาแพงก็ได้ ผมมีเงินซื้อปุ๋ยดอกพี่น้องเอ้ยปุ๋ยแพง น้ำมันก็แพงคู่มือนี่มีแต่ของแพงๆพี่น้องอยู่ลาวนี่ ของขึ้นเอาขึ้นเอา งามมาเลยงามมาเนาะ ตามข้างพี่น้อง พาเบิ่งพาส้มพี่น้องเนาะ งามครับ กำลังเขียวขึ้น งาม เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่พี่น้อง เขียวกระจีขึ้นมา อันนี้สิเป็นน้ำไว้หดนะพี่น้องเนาะ เป่งไว้ สองถังใหญ่ๆไปเลย ไว้หดหมักถั่ว แตง เป็นผักชีไทยกับเป็นคู ชีไทยเดี๋ยวบ่าวแพงสิได้ปลูกเพิ่มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ออกจากสวนนั้น สิไปพาไปเบิ่งสวนนี้ต่อ สวนนี้ครับ ตัดเมื่อวานนี่พี่น้อง บ่าวแพงสิเลือกตัดเอาเนาะ ตัดแล้วให้ปงใหม่ งาม เนาะ ผักบุ้งจีน ผัดผักบุ้งไผ่แดง งาม หอมบัว ต้นหอมนี่ หลายแล้วพี่น้อง ปลูกไปเฮ็ดไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขายกะแบ่งพี่แบ่งน้องกิน บ่าวแพงปลูกผักเสียนเนาะบ่เกิดพี่น้องผักเสียนนี่ปลูกยาก สิเป็นหมากแข้งคมพี่น้อง หมากแข้งคม สิเป็น มะเขือเทศ ผักบุ้ง ผักบุ้งก็กำลังขึ้นใหม่ปลูกใหม่ ปลูกซ่อนไว้พี่น้อง ปลูกหลายอันหลายอย่าง ตะไคร้ก็เป็นกอ เอ้าเนาะตัวอิหยัง ตัวหยัง ข่าตะไคร้ มะละกอยายอ้วนกำลังเคี้ยวงาม พี่น้อง กำลังเป็นหมาก ต้นกล้วยต้นอ้อย เป็นมัน เป็นหมักถั่ว เบิ่งสองสวนแล้วก็ไปเบิ่งสวนที่สามพี่น้อง สวนที่สาม อยู่กับธรรมศาสตร์ทงไฮ่ทงนา สวนที่สาม ของบ่อแพง สวนนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ๋อตัวสวนนี่ งามแห้ง ตั้งชายนะ ชายนี่ผักชีไทย ผักชีไทยบ่อแพง งามคักพี่น้อง เขียวอ่ำห่ำ เขียวแห้งพี่น้องเอ้ย ผักตั้งสายโอ้ หลายคัก ช่วงนี้บ่ค่อยมีงานพี่น้อง นี่สิผักเสียนพี่น้อง ผักเสียนเกิดบ่หลายพี่น้องบ่แพงหวาน โอ้ แต่ก็เกิดบ่หลายเนาะ ผักชีไทยนี่โอ้ยงามคัก ถูกใจบ่แพงหลายเนาะผักชีไทยงาม ทุ่งไร่ทุ่งนา สวนนั่นพี่น้อง ใส่ด่างอ้อม เบิดส่ำนี้แหละพี่น้อง มาฮอดบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้แหน่เด้อ สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ สบายดีพี่น้อง